ทาลัสซีเมียที่เป็นพาหะ 20 ล้านคนนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในภาคเหนือและภาคอีสานนะคะต้นกำเนิดจากภาคเหนือและภาคอีสานมาทำงานในกรุงเทพเยอะไหมเยอะนะคะเขาเป็นพาหะเขาไม่ได้เป็นทาลัสซีเมียเขาเป็นพาหะเพราะฉะนั้นการทานโฟลิกจะช่วยคนกลุ่มนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะและข้อดีของเขาคืออะไรคะ
ข้อดีของเขาคือเขานอกจากจะมีโฟลิกและยังมีวิตามิน B1 62 ด้วยนะคะก็จะช่วยดูแลร่างกายเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ นะคะตอนนี้ก็เป็นตัวที่ท่านสามารถขยายงานและทำความเข้าใจรู้จักโรคทาลัสซีเมียไหมคะ รู้จักไหมคะเมื่อกี้ไม่ยอมตรวจแมมโมแกรมไม่ยอมตรวจอัลตราซาวด์และตรวจเลือดมั่งเปล่า ไม่น่าเชื่อเลย
<laughs> ตรวจเบาๆค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าเผื่อท่านกำลังจะแต่งงาน หรือว่าน้องสาวกำลังจะแต่งงานน้องสาวพี่น้องสาวน้องชายลูกสาวลูกชายกำลังจะแต่งงานทั้งสองคนควรตรวจเลือดทั้งคู่ดูว่ามีพาหะของทาลัสซีเมียหรือเปล่าด้วยว่ามันเยอะเหลือเกินในประเทศไทยคนที่เป็นพาหะหน้าตาดูไม่ออกแต่เม็ดเลือดแดงจะเล็กเวลาไม่สบายเป็นง่ายกว่าและเป็นนานกว่าเป็นหวัดก็ง่ายกว่าเป็นหวัดก็นานกว่านะคะเพราะฉะนั้นตรวจซะนะคะและคนที่ไม่ใช่ทาลัสซีเมียโฟลิกก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะอาจารย์เป้
ใช่ค่ะก็จะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือด เม็ดเลือดของเราจะมีสองรูปแบบเม็ดเลือดแดงกับเม็ดเลือดขาวตัวนี้จะเน้นในเรื่องของเม็ดเลือดแดงนะคะเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงเข้ามาช่วยในคนที่มีภาวะซีดบางคนมีภาวะเหน็บชาก็แนะนำตัวนี้ได้นะคะหรือบางคนตั้งใจแล้วว่าเนี่ยกำลังจะตั้งครรภ์นะคะเราสามารถเสริมโฟลิกได้สักตั้งแต่3เดือนก่อนที่เราจะเริ่มเขาเรียกว่าปล่อยให้ตั้งครรภ์ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าท้องแล้วไม่ต้องกินนะคะท้องแล้วก็กินเท่าที่คุณหมอแนะนำคุณหมอไปนะคะ
อยู่ในความดูแลของแพทย์ ค่ะ
เหมาะกับใครอันนี้อาจารย์เป้เขียนชัดละเตรียมตัวตั้งครรภ์อาการอ่อนเพลียเป็นประจำโลหิตจางทั่วไปหรือทาลัสซีเมียที่เป็นพาหะนั่นเองนะคะ
ค่ะ